พี่น้องชาวบ้านหนองตะไคร้สุผู้สุคนเด้อครับ ผู้ใหญ่สวนขอรายงานตัว
อันพอผู้ใหญ่มาแต่ไสครับนี่
มาจากบ้านบาเย้า
คือมาย่ำนี่เพิ่นเปิดงานไปแล้วดิครับ
เอา ก็ได้ยินเปิดงานและข่อยจังมานี่
เอาเพิ่นเปิดงานไปตั้งแต่หมอลำขั้นได้แสดงคุณแม่
เอากระเลี้ยงของผู้ใหญ่บ้านหนองตะไคร้บ้านโคกลามบ้านหนองปิงบ้านโคกบ้านโนนกูบ้านสาวัตถีเราข่อยบ่ได้เกี่ยวเนี่ย
อ๋อตีคนละบ้านเนาะ
เออ
อันมาหยังครับนี่มาหยังมือนี่
มานี่ก็สิมาหาเงินตัว อันประกาศไปยังแม่ครัวในเด้อ อย่าห่วงจะไม่หลายถอดไก่บ่สุก
อันผมกินคือสุกอยู่สนา
สุกเป็นบางตอน
เอาติ
ตำมะคุ้งน่ะบักกอกกับฝานเนี่ย
เพิ่นย่านหมอลำบ่ได้กิน
อาจจะเฝ้าหลายเขาจะว่าเอาบริจาคดอกไม้นั่น เพิ่นอยู่บ่ล่ะ โอ้พุ่นทั้งฟังพุ่น อันผมบ่เคยกินข้าวดอกมาน้ำมะลำ สถานะฮอ
สัมพ่อละบ่เหลียแล้วไก่
อืม แม่น
ไปรอบว่าหัน
ไปใส่มาใส่ข่อยบ่เคยไปซอยการซอยงานเพนดอกเป็นบ้านมาหลายปี กินฟรีอย่างเดียว แถวบ้านนี่เป็นบ่ผู้ใหญ่บ้าน ว่า แสดงว่าข้าเจ้าตั้งเป็นโมเดลมาแล้วเนาะ ในบ้านต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เป็นผู้ใหญ่บ้านผมบ่เคยจ่ายเงินเด้อ แต่ว่าจ่ายอยู่หัวละห้าสิบบาท
แน่
พ่อได้ซื้อปุ๋ยพ่อไอ้พ่อได้ซื้อผงชูรสพ่อได้ซื้อน้ำปลา นั่นได้ยี่สิบบาทมาแล้ว ไอ้หลน ไอ้ที่หลนต้นนี้บ้านข่อยต้นนี้นั่นพี่น้องข่อยบ้านมาเย้ากันมาโอ้ยแน่นอนมาสารเจ้าเมาเมียอยู่พีทีไอ ใช่ละพี่นั่งข่อย พี่นั่งไอ้ข่อยคือให้ยี่สิบบาทคือบ่ให้พ่อร้อย ซัวข่อยสิฮอดบ้านมาเย้านี่น้ำมันบ่ได้ยี่สิบบาทบ่มีได้ลีละยี่สิบบาท ข่อยลัดโคกออกไปบ้านจันเทาออกไปบ้านโคกน้าพ่อสอดเขาบ้านน้าฝายเขาบ้านน้ำมะเย้าพุ่นนี่ ผู้ใหญ่บ้าน มันธนาคารเป็นกำนันดอก เงินบ่พอใจเขาบ่ได้เป็นกำนันดอก ถ้าจะว่าใจกำนันเนี่ยบ่ได้ให้ใช้บ้านเด้อให้ผู้บ้านใช้บ้านน้ำกัน อันนี้ได้ข่าวมาว่าเถอะ
ข่าวลือดอกว่าครับ
ข่าวแท้นี่ละ <laughs> มื้อนี้ก็ดีใจหลายๆครับที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมมายามพี่น้องทางบ้าน เกิดเมืองนอนเจ้าของ ผมกับบ้านปูบ้านย่าอยู่บ้านโนนหั่งนี่แหละ บ้านโนนหั่ง
พอผู้ใหญ่มาอีกแล้วครับ
โอ้ยลูกไส้ข่อยเดี๋ยวกางเกงพ่อจิแตกดุก เออขอบคุณครับนี่ เอฟ ซี เออ อันแม่มานำบ่ลูก โอ้ยอีกจังหน่อยที่ให้ไม่อีกห้าสิบ เอามีหน่อยกินตามหน่อยละเงินละ มาหาเงินละบ่ได้มาหาแนวม่อนดอกมึง <laughs> บ่แม่นดอกมื้อนี้ดีใจก็ได้มาเยี่ยมมายามสายเลือดพี่สายเลือดบ้านโนนหั่ง ปูผมเป็นคนบ้านโนนหั่ง แต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ได้มาผู้เดียว มากับ บัว เมียผมบ่มีตัวเมีย เมียถูก ฮะ ใช่ก็ เจ้าหูจักเฮียนข่อยยุติ โอ้ยมาแล้วเอฟซีข่อย เอาละอันพูดเสร็จหลังจะพาออกมาเด้อ <laughs> โอ้ยแม่ครัวแม่ครัวมาอัดปากไว้ เขียวกระดอกกระเดียวผู้ใดเขียว โอ้ยแม่ครัว อัน ยายหยอดเอ้ย ยายหยอด เจ้าจะจมให้แม่ครัวเด้อเพิ่นมาบอกแล้วว่าเพิ่น มันหลายเพิ่นเลยฝ้าวเพ่ลงกระทะ
บ่สุกกระแซบอยู่ดอกครับ
บ่สุกกระแซบดอก แต่เป็ดไอ้แต่หมามันก็บ่ทอดแต่เทียดอกมันกินดิบบ่ตุโดนละ แต่สร้างหัวมันถอดมันสิเลียนอยู่น้ำยางอยู่กับสร้างมันถอดนะยายเนาะ ง่วงตัวใหญ่ตัวกระเพาะมันกินสุกจักตัวได้ล่ะ ง่วงควายมันน่ะตัวบักใหญ่เขาบ่เห็นเขาเจ้าปิ้งจักตัวได้ล่ะบ่ทอดจักตัว ปาดคอกินเลย มื้อนี้กามากับทีมงานหลายคนทีมงานของเพชรจรัสแสงอำนวยศิลป์ พี่น้องครับผมอยากเสยพี่น้องชาวบ้านน้องตะไก่เฮาได้หูจักได้พบพ่อกับผู้หนึ่ง ผู้นี้เป็นตำนาน เขาว่า ตำนานนี่สิอยู่โดน เป็นคนแถวนี้แหละครับคนบ้านโนนกูนี่แหละ เสียงปรบมือต้อนรับกับตำนานตลกภาคอีสานจังหวัดขอนแก่นอาจารย์มิสเตอร์เฉย มาอีกว่าน้อยเงินยี่สิบบาทเดี๋ยวเดี๋ยว อีก อีกสี่สิบบาทพอร้อย
แก้มไปลายไปสำบายแล้วบ่อีน้อง ลืมไปหนุ่มลูกสองบ้านอยู่ริมคลองเมืองสารคาม เป็นจังใดลืมก่อนขี้ไทยแล้วบ่คนงาม นี่ก็จวนจะเข้าเดือนสามข่าวเจ้าคนงามไม่เห็นมีมา คนตรงตรง โอ้อนงสาวบ้านคอลืมเจ้าลืมแล้วบ่ลืมหมากสมอจิ้มแจ่วปลาลา ไปมิตรสิลีป่านนกดิตีบินเข้าพนา จากไปไปไปนอลา อายตามหาไม่เห็นแม้เงา
ขอบคุณครับ
มองเก้า มองที่เฮาเคยเล่นบักตีอายเอาไหม
เดี๋ยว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 พอใจ
แม่ง
เจ้าที่ร้องเพลงคือร้อง
ฮะ
ตอนร้องใหม่ๆของดีดีเด้
ฮะ
ตอนหมองเก้ามาหอนมาหอนนี่พอหอดสละอี
ฮะโอ้ตา
เอาเงินเอาเงินก่อน
เออ
เหลืออื่นค่อยว่ากัน
โอ้ย โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย
เอาขอออกมาก่อนก็คือได้หน่อยก่อนแล้ว
เสียร้องให้จบสักก้อนยังเสียวคน จะมาเบรกกันนะเดี๋ยวดูนี่
เอามัน
อด
เบรกตัวพอ
เออ
เจ้าร้องเพลงนี่ร้องตอนแรกๆคลองมาอยู่ดิ
เอากระคองละเนาะกระแจงเพลงบ่คองเสียเรื่องไหน
แต่งเพลงคลองมาคลองมาคลองมาพอสละอี
อุปปะปะเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่กัน
โอ้ย
เออมาหลายๆเด้อก็จะไปซื้อเบียร์กินซื้อเก้าหันละ เอาไว้สักคน
แม่พอ
อ่ะ
เพลงเจ้าร้องมาคลองมาคลองมาหมองเก้าหมองไม่หมองเก้าหมองเก้ามาหอดหมองสละอีเนี่ย
ฮะ
หมองสละอีเนี่ย
เอาตุก
เจ้าเอาไม่แง่หรือเรียกว่าเงิน
ก็ไม่แง่แล้ว
มาสละอีเจ้าไม่แง่หยัง
แง่หยังนอบานนี่
เอา เจ้าก็ฟังว่าท่านเหมิดเนาะ โอ้ยเอา
เอาเอาไม่ดู
มองเต้า มองที่เฮาเคยเล่นบักตีอายเอาไหม แน่ที่ตี
เออโอ
น้องไป้ลีอยู่โพนกระเดา
ว่ายังไปได้อยู่เนาะไปทีวี
ไม่ว่า
ไป
ขอโทษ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 ได้หลายบางทีไปว่ามันเจ้าจะเอาไม่ไปแง่
แง่อย่างนั้น
แง่ไข่มดแดง
ขึ้นไกลๆได้ไหม
หลักๆเนาะมันมาสละอีเหรอเนาะ
นี่ละการ ร้องการล่ำการแต่งก่อนแต่งอย่างหนึ่งมันก็ต้องสละสลวย
อันนี้เพลงกับสละสลวยแม่นว่าพอ่
ใช เออ
ล่ำได้พอ
ฮะ
ล่ำได้
ล่ำกับสละสลวยอาเป็นอาอีเป็นอีโอเป็นโอไป นี่สมือนี่ผมคนสิเป็นหมอลำเต้ยได้ก็เป็นหมอลำมาสร้างเป็น
ฮา
แต่กี่เอาไอ้ข่อยทองให้ทองขาด ทองเอามัดสุกีสุก่อนทองเอามัดสุค่ำที่อาจารย์เพิ่นเขียนให้ จนว่าไปฮอดอันจุดจุดเว้าก็ยังไปทองเอาอยู่
บ้าพอ
ล่ำไปแล้วมาเอ้ยจุดจุดเว้าวัด
บ้าพอ เบ้าเลี้ยงก่อนล่ำสัมผัสสละอาสละไอสละโอสละอีนี่เอาให้จักก่อนเนี่ยนะอยากฟัง
โอ้โอ้ซุ่มสัมผัสดีๆสิ
ครับผม
เอาล่ำให้ฟังจักก่อนนึง
ครับ
อาก่อนนี่สิล่ำก่อนสละไอ
อ่าฟังเบื้องบัน
ก่อนนี่มอบให้คุณพ่อเย้าเด้อพ่อเย้าแม่ โชคประคอง ฟังไว้ มีรถหยังก็มีได้
สละไอ
แต่ยังมีรถไถสิผ้าให้ยากไง
สละไอ เป็นยังมาเนี่ย
ขั้นบ่ไถก็บ่ได้ไปไถให้จังถือใจ
เออสละไอ
ขั้นบ่ไปไถให้ฟังเสียงจมจนขี้ไหล
โอ้ยบ่บาแล้ว จมคักจมแนวผู้ใด <laughs> ลองมาไปไถที่
จมเป็นพื้นเป็นไฟก็เลยไปไถให้
เออถือใจฮักบัดนี้เออถือใจฮัก
ขั้นมันไปไถไว้ทางเงินน่ะได้ไหล
เอาวานเป็นแต่ทางบ้านนนกูบ้านไม้เจ้าก็เป็นเรื่องมันขึ้นถามเอานี่
เพิ่นบ่มายางไก่ก็เลยให้ ใส่รถไถ นะ
เป็นอย่างที่ได้ให้เส้นรถไถพอ
โอ้ เขาแล้วก็บ่ไปให้กันเนาะคาไถเนาะ มือใดสิให้มือใดสิให้มือใดสิให้
ขายเขาปันล้านก่อนมาดิ
โอ้ย รัดอยู่หันละ
มา
อันนี้การการแจ้งก่อน
ครับโมสลาย
กับแจ้งมันสละสลวยเขาเอิ้น ทุกมือนี่บ่มีแล้วว้าแต่จะเตยได้ก็เป็นหมอลำ มือนี้จรัสเพชรจรัสแสงสิรินไปเรื่องไปเล่าให้เบิ่งเด้อ
ครับบ้าพอเดี๋ยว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 
ฮะฮะ
สลายแล้ว
เออ
สลายอีได้บ่
เอามันก็สิไปตุกก็สิมาเบรกคือบังหันแล้วเนาะ
บ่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 เบียกผมว่าสลายอีพ่อต้องว่าได้
เอาได้อยู่แต่ว่าอย่าเบรกเด้อบัด
บ่เบรกบ่เบรกล่องล่องล่องมึงดู
อืมเอา อาต้า ขึ้นแค่นี้กู นี่ก็หลานด้วยเนาะ
ฟังสระอีเด้อพ่อบัดนี้
สัมหานี่
เออสระอี
สิได้ว่าสระอี
เอา
แม่มีเป็นหนี้พ่อเฒ่าสีตั้งแต่ครั้งเดือนสีจนว่าหอดมือนี้บ่ท่านให้พ่อใหญ่สี
โอ้เหนียวหนีไว้ย่ายอันนี้ เหนียวหนี
แม่มีเลยไปซื้อหมากมี
ซื้อใส่ล่ะ
บาทสีน้ำเท่าสี
โอ้ยขายถือโพดบาทสี่ อยู่ใส่
เงินบ่มีพ่อไพ่ว่าสิไปเป็นหนี้
เดี๋ยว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 คือภาษาละอีที่มีสระไออยู่นี่
อ่ะ
ไพ่มาจะใส่ไพ่
ประมาณได้เงินนั่นละ
บ่แม่นพอว่าสระอีคือมีไพ่ที่มีสระไอใช่ไหม
เอาเงินตะกี้มันก็มีไพ่มีเฟียงมีสลึงมีตำลึงมีบาท เงินมันก็มีไพ่
อ๋อไพ่
เออ
ขันเราสระอีใส่มันจะเป็นพี่
มันก็เงินก็เป็นพี่มันก็บ่มีหรอกเงิน
เอาเอาท่านเอาเอาท่าน
เงินบ่มีพ่อไพ่ว่าสิไปเป็นนี้
เออ
แม่ยังนึก โอ้โห
โอ้
มักสระอีจะหน่อยไอ้นี่
เออพวนจับมือ
<laughs> ไม่มีน้ำเอิญหาเถาสีจนฮอดทีไปฮอดสวนหมักมีเลยถามชื่อสีผล
แน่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 เดี๋ยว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 
ไปฮอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอีก
มาแต่ใส่อีกผลคือมาสละอี
โอ้ผลกะ จากพวกมีหละมันมีมันก็มีหมากมีผลมัน
คือมาใส่สละอีป่ะเนี่ย
โอ้ถ้าเราสลีมันใช่ก็เป็นผีบักมีมันบ่มีผี
โอ้ก็แม่นต้นโพต้นให้เนาะ
เออ
โอ้เอาท่านว่า
ว้าย เลยถามชื่อทีผล ไปฮอดต้นเพีย
โอ้
มันมาคลองพี่
โอ้มันความต้นเอาเอาเอา
ไปฮอดต้นบาทซีพ่อดีขึ้นเราเด้อย่ายมีพอเท่าสียืนซี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพญายศรียืนอยู่ใส่
อยู่ใต้ห้องมีละ
ยืนซี่ใต้ห้องบักมี่
เออ
ห้อยเบิ่งบักมี่สมบัติเนาะ
ขึ้นไปทั่วแล้ว
เอาเอา
พอเท่าสียืนซี่ แม่มีบืนขึ้นบืนหาจนตาตีพอเท่าสีเป็นผู้ซี่หาบักมีหน่วยดี
โอ้พี่เพิ่นยืนซี่
แม่ยายมีขึ้นบักมีสิเล่าชี้เหลียวเห็นหู
เดี๋ยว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  ผู้ใดซาบาสินแล้วขี้แล้วเป็นหูผู้ใดพาเอา สินมาใส่หูเดี๋ยวเอาเขียนไว้อีกคือพาเขามานี่ทีเดียว
โอ้ย มันก็บ่เป็นตาวาเนาะ
บ่บ่ได้เจ้าเป้าแล้วว่าสละอีบางหนึ่งพอเจ้าจะมากลับคำจะได้สละอีต้องเอาสละอีใส่
เอาเอา
หูนี่
เอาขันสั้นจะว่าเบิ่งเอา
ให้ผมมา
เออ มีมีขึ้นแบบมีเอาว่า ไม่ยังมีขึ้นแบบมี สินเล่าชี้เหลียวเห็นละ
ไม่มีขึ้นแบบมีสินเล่าขี้เหลียวเห็น เออโอ้ยตะวายนี่
นี่นะแม่
ตะวายนี่นะเอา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 หยวนหยวน
สินเล่าชี้เหลียวเห็นหู
เออ
พ่อสีเหลียวเห็นจนว่าเอ็นขาซี่
แน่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 เอ็นขาจะหมด
อยู่ร้านนี่ละยักษ์
เอ็นขาเนาะ
จนว่าเอ็นขาซี่ พ่อยายสีเหลียวขึ้นเหลียวเห็นหูยายมีตี
แน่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  มันไม่มีดอกหูตีน่ะมีแต่หูหนวกหูเนาหู ตึงไปสั่นตัว หูตีมาใส่อีก
ก็บ่กล้าว่าดอก
หูตี
ขันสั้น ขันสั้นว่าบ่เอา
จนหูโอ้บ่กล้าว่าเลย
เสียงอยู่เด้อ
เสียงเสียงเสียง
พ่อ พ่อ ไม่พ่อยสีเหลียวขึ้น พ่อสอดำดูมันสิพ่อสีเหลียวขึ้นเหลียวเห็นหูย้ายมีตี เลยบ่ขายฮอดบักเลยคุ้มสู่แม่ใหญ่มี
พอพอพอ อันคุ้มสู่เนี่ยคันเอาสละอีใส่นี่ผมว่าสุดยอดเลย
เออจังก็แปวใส่เจ้าของไป
<laughs> คุ้มสู่
นี่การเล่นการหนังสมัยตะกี้เขาคือบ่เล่นเพอเล่นเผิน มันสิเล่นไปแน่ส่งทาสนิก็ให้มันเป็น ให้พี่น้องคืดเอาโลด
ครับ
นั่นคือตะกี้แต่ว่าสมือนี่โอ้จะว่าหยังว่าหยังผมก็นายอยู่ ผมจะได้นักแสดงใหม่ๆอยู่ ผู้ใดในมักในด้านตลกเด้อผมขอรับสมัคร รับสมัครว่า ผมจะพาเรียนแบบสลาสลุดแบบ บ่ให้เมียนอันทั้งใต้ นะครับนี่คือความคิดไว้นะครับเอ้าผู้ใหญ่สวน
ครับ
จะเป็นผู้ใหญ่บ้านได้แบบไหนก่อน
เอา เป็นพ่อยากเนี่ยนะผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหัวเย้า เป็นผู้ใหญ่บ้านบัดพะเย้า
ครับ
อ๋อจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านของเขาเด้อ
โอ้ยพอก็สิได้เป็นพ่อยาก
เสียง
พี่น้องผมหลาย
โอ้ที่ปาดพี่น้องหลายเรื่องเป็น
หมู่หกน่ะแม่นบัดเลย
ถ้าอยู่พี่น้องอยู่ทางไกลได้บาดเห็นเลย
พี่น้องทั้งไก่ก็บ่ยาก
เห็นเลย
โทษเอื้อนเอา
โอ้
พ่อหอดเวลาใกล้สิเลือกตั้งอีกสามสี่มือสิเลือกตั้ง
เออ
ซ่องซ่องเบิ่งคู่ต่อสู้
วางเลย เออ
ส่องสีแพ้อยู่ตัวนี้วะ
เออ
โทษเลย
เออ
เออ ฮัลโหล ซึ่งไหน
เออ
อยู่กรุงเทพมีจะคนอยู่ระยองมีจะคนชลบุรีจะคน
เออ
ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ
เออ
คะแนนตามหลังเขาอยู่
เออโอ้โห
เอาเช็คเขาต้องเช็คคะแนนด้วยพ่อ
ประเมินนี่แล้วมันเถอะ
แม่นประเมินแล้ว
เอาเจ้าได้จะมาเป็นหมอลำมาเนี่ย
เอา เป็นหมอลำนี่หมอลำนี่เขาลำยามกลางคืน
โอ้โอ้
ผู้ใหญ่บ้านเป็นแต่ยามกลางเว้น
โอ้ ขันแจ้งเจ้าเอามาดิหาเขาไล่ออกเห็นเห็นเลย
ค่อยบ่ต้องย่านเรื่องไล่ออกผมเนี่ยบ่ย่านเลย
โหพยาน
ขั้นมีเศร้าบ้านไปประท้วงไล่ผมออก
เออ
เข้ากับชิงล่าออกแล้วลงสมัครใหม่ ตัวอย่างมีให้เห็น
เอาค่อยขอร้องนะสิ ไปจ้างหมอลำไม่ค่อยจะคณะนะ
ฮะ
ไปจ้างหมอลำไม่ค่อยจะคณะนะ
ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยจะมาจัดงานขึ้น
จัดงานนี่ยัง
งานวันเกิด
ฮะ
งานวันเกิด
เจ้านี่เกิดนี่พ่อ
เออ
เกิดเห็นหยังเกิดเห็นหยัง
เกิดอยากกิน
โอ้ยเกิดจาก
เมื่อเราคืออยากกินนั่นอยากกินนี่แต่ว่าต้องจัดวันเกิดเจ้าของมันจังกิน
อ๋อสิเปียวมาล่ำ
เออ
เอาแบบไหนแบบเต้ยป่ะ
บอบอ คอยว่ามักเตย คอยฟ้อนน้ำเขาก็ได้
เป็น เอา
เอาหมอลำคณะไหนที่เขาล่ำไปเรียงไปเล่าเด้อ
ได้ได้เดี๋ยวผมไปหาให้เดี๋ยวพอถ่ายจะเข้าเด้อ
อืมเออไปไป เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสวน
ครับ
ผู้ใหญ่สวน
ครับครับ
เอาหมอลำ จอจงจอจงเลียงลำเด้อ
แบบไหนพอ
เอาเลียงเขาล่ำเลียงยากินปีงมาให้แล้วเด้อ
ญาจินปิงญาจินปิง
เออ เออ
เท่าที่ผมจำความได้มีคณะเพชรบุรพา
เออไปไปไป
ยั่งพ่อหือ
โอ้จักละไปหาโลด
เอาครับครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ขาดให้โดนขาด คือว่าแถวเก้าอี้ขึ้นมากคือให้คอยหิวมาก
โอ้มาเอามาล้ำที่ปาดมาจ้างได้ง่ายแท้
เอา กลาง กลางห้านไว้ไว้
วิ วิมาล้ำค่อยมาแล้วคน
ประกาศเด้อเพิ่นฝากมาประกาศรางวัลใหญ่ออกแล้ว
ว่าเอาโอ้ เนี่ย หมอลำวันเกิดค่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชาวบ้านมงโปสุขุสุคนนะคะเนาะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่แม่น บ่แม่นบ้านมงโป บ้านตะไก้เนี่ยบ้านหนองตะไก้
คอยเว้าบ่ท่านแล้วบ้านมงโปที่มาเอาผัวเอาเมียอยู่บ้านน้องตากกไง
ขอเสียงปรบมือให้มันหน่อย
ขอบคุณค่ะเอาลูกหลานนั่งถ่าแม่ก่อนแม่สิล่ำ
มาเว้ย
นั่งอยู่นี่เด้อลูกนะ
นี่แสดงว่าเป็นนางเอกเนี่ย
เดี๋ยว นางเอกค่ะท้องค่ะ นั่งถ่าแม่แป๊บนึงนะลูกนะ
มาส่งทามาส่งทา ส่งทาจะลูกหมันแท้ หยอกของลูกแม่ละเนาะเอาล่ำนางเอก
เอา ซ้อมนะ ฟังเสียงวันวันฟ้าเบยเบิกบุรพา พระพิรุณกำลังไหลกระลองลงน้ำพื้น เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยว
อ่า
จะเปิดงานในข่อยไปก่อน
ฮะ
เตือนผู้ใหญ่บ้านมาเปิดงานในข่อยไป
เอาผู้ใหญ่